ทางใช่ไหม
ถูกแน่นอน
เมื่อกี้แกก็พูดอย่างนี้แหละ เส้นทางถึงว่าอะไรเข้มไม่อยากเอารถมา ต้องแดงแน่ๆ
นี่แหละไอ้ที่ว่าตอนเขาทำถนนน่ะ แล้วก็รถดับน่ะ <laughs> เออ
แถวนี้เหรอ
ก็พากันซุกรถแล้วกับปุ๊กปิ๊กนะ ถนนแดงๆ
ไหนสวนมะขามของเธอน่ะ
แม่บอกว่ามันมีมะขามใหญ่ หนูไม่เห็นว่ามันใหญ่ตรงไหนนะ <laughs> ต้นนั้นนะ
ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้แหละ
ซ้ายตลอดมั้งที่แกบอกอะ ไปทางไหนก็มีแต่ป่า
โอ้ โอ้ my god
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นไหม ว่าแล้วมันต้องเงิน
เอาไปก่อน โอ้ยหนูเดินไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วแหละ สภาพ
ดูสภาพ
<laughs>
สภาพเหยียบนี้น่ะ
บาดเจ็บ
สงสารรถฉันจังเลย
หรือเราจะ <laughs> จอดดี
จอดเด็ด
มันต้องมีวันนี้
ก็ใช่ไง
<laughs> ถนน
จะดูสภาพถนนอะไรก็ไม่รู้
แกก็หาทางมาเนาะ
จะถามแม่ว่าเจอได้ยังไง พารถล้มมา2 รอบตีลังกา
มีแต่กรวด ไม่ถ้ามันเป็นทรายธรรมดาก็โอเคอันนี้มันเป็นก้อนหินไง
ล้อรถมันจับไม่ได้แบบนี้
เออ <laughs>
เธอเจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
ไม่เจ็บ เจ็บ เจ็บนะโดนหมูทับ
ทางไหน
อันนี้แหละสวนเรา นี่แหละ ข้างหน้านี่แหละ ขี่เข้าไปเลยเออ
นี่เหรอ
แต่ทำไมไม่เห็นรถแม่
เขากลับกันแล้ว
เอาแม่ เอารถไปไว้ไหนวะ
เรามาสวนคนอื่นหรือเปล่าตะหลิว
ไม่ส่วนเรานี่แหละ มันอยู่ข้างล่างนั่นไง
ถึงสักที
โอ้ย
ดูบาดเจ็บ
สูงมากเลย
ยังได้อยู่
<laughs> ยังได้อยู่ มีตรงที่มันอยู่ใกล้น้ำนี่แหละ แม่ก็เลยมาซื้อเอา แต่แบบทางมาไม่น่ามาเลย
บอกแม่ทำกระเช้ามาด้วยนะ
เราลงมาจากข้างบนนู้นนะคะ ตรงนู้น
โอ้ดูภูเขา
กิ่งแข็งมาก ในการ
โอ้มาแล้ว วุ่นวุ่นวุ่น เอาเร็ว ได้แล้วได้แล้ว <laughs> นี่ไงได้กล้วยแล้ว